คณะสมาชิกสภาเมือง pattaya นำโดย นายอนันต์ อังคณาวิศัลย์ ประธานสภาเมือง pattaya พร้อมด้วยนายธเนศ สุภรสหัสรังสี และนายสินชัย วัฒนศาสตร์สาธร สมาชิกสภาเมือง pattaya ลงพื้นที่บริเวณริมทางรถไฟเขาน้อย ดูโครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำป้องกันน้ำท่วมบ้านเขาตะโล และพื้นที่โครงการก่อสร้างอาคารจอดรถลานโพนาเกลือ เพื่อดูความเรียบร้อย และอำนวยความสะดวกให้กับทางผู้รับเหมาในการปฏิบัติงานให้เป็นไปตามระเบียบ และเป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดของแต่ละโครงการ นายธเนศ สมาชิกสภาเมือง pattaya ได้กล่าวว่า ทางคณะสมาชิกลงพื้นที่ดูการก่อสร้าง จุดแรกเป็นโครงการก่อสร้าง สถานีสูบน้ำป้องกันน้ำท่วมบ้านเขาตะโล เป็นโครงการป้องกันน้ำท่วมของพื้นที่เมือง pattaya โดยจุดนี้จะเป็นจุดผันน้ำจากพื้นที่ฝั่งหนองปรือระบายลงคลองห้วยใหญ่ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังเมือง pattaya อย่างถาวร อีกทั้งยังเป็นโครงการที่ได้รับงบประมาณจาก EEC จำนวน 665 ล้านบาท และทางเมือง pattaya ได้อนุมัติเงินอุดหนุนอีกจำนวน 10% ซึ่งจะสามารถรับน้ำได้ประมาณ 12,000 ลูกบาศก์เมตร ระยะดำเนินการ 3 ปี ปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างมาแล้ว 1 ปี ส่วนจุดถัดมาที่ทางคณะลงมาสำรวจ โครงการสร้างอาคารจอดรถลานโพนาเกลือ ซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างอาคารจอดรถขนาดความสูง 5 ชั้นไม่รวมดาดฟ้า สามารถรองรับรถยนต์ได้ทั้งหมด 239 คัน ซึ่งใช้งบประมาณก่อสร้างประมาณ 90 ล้านบาท คาดว่าหากดำเนินการก่อสร้างอาคารแล้วเสร็จ จะสามารถเพิ่มสถานที่จอดรถให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยได้อย่างพอเพียง อีกทั้งยังเป็นการรองรับการพัฒนาพื้นที่ตลาดลานโพนาเกลือให้เป็นโอทาวนาเกลือ ระยะดำเนินการ 1 ปี 6 เดือน ปัจจุบันเพิ่งเริ่มดำเนินโครงการ โดยทั้งสองจุดที่ทางคณะลงพื้นที่ในครั้งนี้ เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับทางผู้รับเหมา หากมีปัญหาหรือจุดติดขัดใดๆ ทางคณะพร้อมจะประสานงานเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างเรียบร้อย และทันตามระยะเวลาของสัญญาจ้าง เพื่อไม่ให้ประชาชนต้องได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างในครั้งนี้
ไฟนะครับ จุดนั้นเนี่ยคือทั้งระบบเนี่ยน่าจะ600กว่าล้านนะครับ ก็เป็นเงินงบอุดหนุนจากส่วนกลาง เมือง pattaya ก็สมทบ 10% ตามระเบียบของรัฐบาลที่ออกมานะครับ ก็คือ 60 กว่าล้าน ตรงสถานีสูบน้ำตรงเขาน้อยที่เราไปดูนะครับ ตรงนี้ก็รวบรวมน้ำบริเวณนั้นประมาณสัก 12,000 คิว เพราะอย่างที่ทราบนะครับ น้ำโดยส่วนใหญ่มันจะมาจากฝั่งบนนะฮะถึงไม่ใช่พื้นที่เรา แต่เราเนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำเพราะเราต่ำกว่า พอรับน้ำตรงนั้นเสร็จเนี่ย ก็จะสูบตามระบบท่อที่ทำใหม่นะครับแล้วในที่สุดแล้วก็ระบายไปลงคลองนาเกลือนะฮะ พอขึ้นไปอีกทางด้านทิศใต้นะฮะก็จะมีอีก2สถานีนะฮะซึ่งตรงนั้นก็จะชูดไประบายไปทางห้วยใหญ่นะครับตรงนั้นทั้งหมด600กว่าล้านนะฮะ ส่วนจุดตรงนี้ก็คือ ลานจอดรถนะครับของบริเวณแถวลานโพนะครับ ก็ตรงนี้ก็งบประมาณประมาณ90กว่าล้านนะฮะเมืองพัทยาก็สมทบ 10% ก็ลงมาดูความก้าวหน้านะครับเพราะว่าตรงนี้ก็ นาเกลือก็อปท.เมืองพัทยาพยายามจะโปรโมทว่าเป็นเมืองเก่านะฮะแต่ตรงนี้ก็มีปัญหาเรื่องที่จอดรถมาตลอด นะครับเพราะตรงนี้ก็น่าจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับก็ลงมาดูความคืบหน้าว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อยากรู้ความคืบหน้าในแต่ละที่อะค่ะความคืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะค่ะ
คือของโครงการในระบบระบายน้ำเลียบทางรถไฟเนี่ย ทำมาได้ประมาณปีหนึ่งนะฮะโครงการเนี่ยประมาณ3ปีก็คงเหลือประมาณ2ปีกว่าจะเสร็จ ตรงนี้น่าจะปีครึ่งมั้งตรงนี้เพิ่งจะเริ่มต้นนะฮะก็คงต้องอีกปีเศษครับ
ต้องการให้ผู้รับเหมาเนี่ยเขาตามทำตามในระยะกำหนดตามสัญญา เพราะทางเราเนี่ยไม่ต้องการการปรับ เพราะว่าการก่อสร้างเนี่ย มันจะทำให้ประชาชนเดือดร้อนเราก็พยายามเร่งให้ผู้รับเหมาเนี่ย ส่งมอบ ตรงตามสัญญามันครบสัญญาเราไม่ต้องการที่จะให้เขาขยายหรืออะไรออกมา ก็พยายามขอร้องเขาว่าถ้า ทำ ไม่ทันผลงานใช้เร่ง เพื่อส่งมอบให้ทันตามสัญญา ทางองค์pattaya ไม่ต้องการปรับ